สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องนาจ เต็งหนามพาชมไก่นะครับ ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวต่อเนื่องนะครับ ในเขตภาคเหนือ วันนี้ผมก็จะพาขึ้นไปคัดหาไก่ดีนะครับ ตามหลายซุ้มเลย ก็มีหลายซุ้มหลายค่ายนะครับ ช่วงก่อนๆที่ผมขึ้นไปคัดมาแล้วมันดีก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปดูไก่กัน อันนี้เราไปคัดกันตามซุ้มเล็กนะครับ คัดตามซุ้มเล็กสายเลือดดีนะครับ ราคาจับต้องได้ เพราะว่าซุ้มใหญ่ค่ายใหญ่เราก็พาไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปดูซุ้มเล็กกันบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนที่ผมขึ้นมาแล้วก็คัดไปหลายบ้าน ถือว่าทั่วหมดนะฮะ หลายๆจังหวัดนะครับ ทั่วหมดเลยก็ส่วนมากก็จะเน้นเป็นไก่พม่านะครับ เพราะว่าปลาก๋อยผมไม่ค่อยได้ทำอยู่แล้วเนาะ ท่านที่ติดตามไก่พม่านะครับ อยากจะเลือกชม อยากจะดูว่าผมพาไปคัดไก่สายไหนบ้านไหน เป็นพม่าสายแข้งหน้า พม่าสายเตะ พม่าสายตีเชิง ตอนนี้คือเราคัดหมดนะครับ คัดหมดทุกสายเลย แล้วก็บ้านไหนที่มาดีๆแล้วส่งไปให้ FC ไปเก่ง ตอบรับกลับมาดี ผมเอาไปเลี้ยงไว้ที่ซุ้มนะครับ ลองเอาไปปั้น ลองเอาไปเช็คดูดี ตอนนี้เราก็จะกลับตามมาเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆ FC นะครับ ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ ถ้าได้ยินเสียงผมหรือจำได้นะฮะว่าช่องนี้ช่องของอาจารย์นาจ เต็งหนามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะพาขึ้นภาคเหนือเหมือนเดิมนะครับ หลายที่หลายจุดนะครับ หลายจังหวัดไปดูเรื่อยๆเลาะไปก็คือจะไปเอาบ้านที่เราเคยเอามาดีนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะเป็นคนชอบคัดนะครับ แล้วก็มีเวลาว่างก็ขึ้นไปคัดเอง แล้วก็เอามาให้เด็กๆเลี้ยงที่พิโลกนะครับ ผมเลี้ยงหลายจุดนะฮะตัวไหนดีนะครับ เอาไปแล้วมีผลงานฝีมือดีผ่าน สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้ วันนี้ผมกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ อยากชมนะฮะการพาชมไก่ของผมในเขตทั่วภาคเหนือทุกจังหวัดนะครับถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ แล้วก็อากาศยังหนาวต่อเนื่องอยู่นะในเขตภาคเหนือตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไก่ป่วยนะครับ ทุกปัญหาจบด้วยยาเกตเวลนะครับเกตเวลสรรพคุณนะฮะไม่ว่าไก่ของเราจะมีอาการเบื่ออาหารเหงาซึม เป็นหวัดคอดังขี้เขียวขี้ขาว ตัวร้อนเจ็บตาติดเชื้อแบคทีเรียในลำไส้หน้าซีดหน้าจางคอดังเรื้อรัง ฉีดหลังซ้อมหลังปั้มหลังชนด้วยเข็มเบอร์ 20 ถึงเบอร์ 22 นะครับ ฉีดตรงๆลงไปเลยที่กล้ามอกนะฮะยาตัวนี้จะช่วยรักษาและบล็อกอาการเจ็บปวดได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือจะฉีดก่อนออกชน 7-10 วัน รับรองน้ำหนักไม่ลดกำลังไม่ตกสำหรับยาเกตเวลนะครับ ไม่ป่วยก็ฉีดได้นะครับสำหรับไก่ที่จะเดินทางนะฮะท่านที่ชอบซื้อไก่ขายไก่นะครับ ถ้าต้นทางยังไม่ฉีดนะครับ มาถึงเราฉีดป้องกันไว้เลย ไก่ ผมสังเกตดูเกือบทุกตัวนะครับ ไม่ว่าผมจะเอาใส่รถมาเอง หรือจะฝากรถส่งไก่อะไรก็ช่างนะฮะ ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ไม่เกินวันสองวันนะครับ ไก่จะเริ่มซึมตัวร้อนไม่ค่อยกินข้าว อันนั้นก็คือ มันจะบ่งบอกเลยสัญญาณเริ่มแรกคือไก่จะเริ่มป่วย แนะนำเลยครับพอไก่ถึงเราแล้วฉีดเก็ตเวลป้องกันไว้เลยนะครับ1เข็ม1ซีซีเข้าที่กล้ามอก ลึกๆเข้าไป1เซนพอนะครับ ก็ยาเกตเวลนี่ตอนนี้ก็มีจำหน่ายทั่วทุกพื้นที่นะครับ ทั่ว เกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ ก็ลองไปหาซื้อเอานะฮะ ใช้ดีครับยาตัวนี้ใช้ดีจึงอยากบอกต่อของผมนี่ตอนนี้ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ใช้เป็นประจำเลยไก่เดินทางมาต้องฉีดเลย นะครับ ผมก็ซื้อติดบ้านเป็นประจำนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ใช้ดี นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับยาเกตเวลนะครับ แล้วก็เป็นชุดเลี้ยงก็ดีนะครับ ชุดเลี้ยงเสริมเป็นวิตามินโปรตีนของเขาก็ดีนะครับ ชุดโดบก็ดี ชุดโดบสมหัศจรรย์ก็ดีนะครับ หรือยาเซฟกากนี่ก็ใช้ดี ก็ ท่านที่ประสบปัญหาหลาย ๆ อย่างลองถามแอดมินนะครับ ว่ามียาตัวไหนบ้างนะครับแอดมินในกลุ่มหรือในเพจนะครับ มีขายทุกช่องทางนะครับเนาะ มีทุกช่องทาง วันนี้ก็ ยังอยู่กันภาคเหนือนะครับ อากาศหนาวเย็นสบายๆนะครับ ยังไม่ติดลบครับอากาศเย็นสบายตื่นเช้ามานะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC มือใหม่ที่เข้ามาแล้วก็อยากชม และอยากติดตามดูว่าผมพาไปชมไก่ที่ไหนบ้าง นะครับ ไก่บ้านไหนสวยๆลักษณะดีไก่เตะ ไก่ขยันไก่แข้งหน้าไก่แม่นแข้งคมไก่กระดูกโครงสร้างดี นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยช่องนี้นะครับสำหรับช่องนาจเต็งหนามพาชมไก่นะครับ เดี๋ยวพบกันกับ ผมนะฮะในคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ขับรถ ขึ้นเขาก่อนนะครับ ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วทำคลิปจะส่ง ลงในช่องทาง YouTube ให้ดูนะฮะ ช่องทางนี้แหละครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบก็แชร์ต่อไปนะครับ ขออนุญาตขับรถก่อนครับ ขอบคุณครับ